ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้ซื้อเล่มอีกาเล่ม 26แล้วนะ เล่มที่หายากนะครับ นี่ครับเล่ม 26นั่นก็เล่ม 25 23นะครับ ตอนนี้ขาดแค่ 22 กับ 24 นะครับ แต่ก็มีแล้วนะครับ ยังไม่ได้สั่งมาติดกับพี่คนหนึ่งที่เขาใจดีนะครับ นี่ครับ สภาพยังสวยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการรีวิวเรียกเขาว่าอีกากันนะครับ นี่ครับเรียกเขาว่าอีกากันนะครับ อาจจะรีวิวไม่ครบเท่าถึงสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากให้มีเนื้อหาสปอยนะครับ ก็เลยซื้อยังไม่ครบ แต่ก็เดี๋ยวจะมาสรุปเนื้อเรื่องว่ายังไงยังไงนะครับ แต่อาจจะสปอยไม่มากนะครับ เพราะให้ทุกคนไปอ่านเอาเองก่อน นี่นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำคลิปรีวิวเรียกเขาว่าอีกากันเลยนะครับ นี่ ขอบคุณครับ